คู่สมรสสองคู่แรกควงคู่มาจดทะเบียนสมรสณที่ว่าการอำเภอเมืองกาญจนบุรี ส่วนสังขบุรีจัดจดทะเบียนบนสะพานอุตมานุสรณ์โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีทั้งสองท่านร่วมเป็นสักขีพยาน
วันนี้ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ บริเวณลานด้านหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายวุฒิพงษ์ สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายทรัศน์ เหลืองสะอาดปลัดจังหวัดกาญจนบุรีนายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ในอำเภอเมืองกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ทะเบียน อำเภอเมืองกาญจนบุรีร่วมเป็นเกียรติ และสักขีพยานการจดทะเบียนสมรสตีฆ้องชัยให้ทุกความรัก กับสองคู่แรกของอำเภอเมืองกาญจนบุรี ซึ่งมีการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมพร้อมกันทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วไทย ตามที่กรมปกครองกระทรวงมหาดไทยได้ขับเคลื่อนการดำเนินการกฎหมายสมรสเท่าเทียม หรือพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลใช้บังคับอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อมอบสิทธิ์ให้กับบุคคลที่มีอัตลักษณ์ทางเพศไม่ว่าเพศใด สามารถจดทะเบียนสมรสได้อย่างเท่าเทียม ภายใต้กฎหมายนั้นด้วยการจดทะเบียนคู่รัก แอล จี บี ที คิว พร้อมกันทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วไทย ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ที่ประสงค์จะจดทะเบียนสมรสสามารถเดินทางไปจดทะเบียนสมรสได้ณที่ว่าการอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วไทย สำนักงานเขต ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมหานครรวมถึงสถานกงสุลไทยในต่างประเทศ โดยวันแรกที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมที่มีผลบังคับใช้มีคู่รักที่เดินทางมาจดทะเบียนสมรสของอำเภอเมืองกาญจนบุรีจำนวนสองคู่ โดยทั้งสองคู่ควงกันมาจดทะเบียนกันตั้งแต่ แปดนาฬิกาเพื่อให้ได้เป็นคู่แรกที่จดทะเบียนสมรสเท่าเทียมที่ว่าการอำเภอเมืองกาญจนบุรี โดยมีนายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ นายอำเภอเป็นนายทะเบียน สำหรับพื้นที่อำเภอสังขบุรีสุดชายแดนจังหวัดกาญจนบุรี ที่บริเวณสะพานไม้อุตมานุสรณ์ สะพานมอญ ตำบลหนองลูอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนายสุริยศักดิ์เหมือนอ้วมนายอำเภอสังขบุรี ได้มอบหมายให้สำนักทะเบียนอำเภอสังขบุรี หน่วยงานราชการร่วมกับภาคเอกชนในพื้นที่ ชุมชนชาวไทยเชื้อสายมอญบ้านวังกะ จัดงานจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมบอกรักที่สะพานมอญครั้งที่หนึ่ง เพื่อความเท่าเทียมในสังคมตามนโยบายของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย โดยอำเภอสังขบุรีวันแรกได้ไปให้บริการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมนอกสถานที่ให้แก่คู่สมรสทั้งหมด สิบสาม คู่ที่มาร่วมงานในวันนี้ ณ สะพานอุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ท่ามกลางสายหมอกบรรยากาศสุดโรแมนติก ท่ามกลางญาติพี่น้องที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีและร่วมเป็นสักขีพยาน ในโอกาสนี้นายบัณฑิตนามเครือปลัดอาวุโสอำเภอสังขบุรี เป็นนายทะเบียนและกล่าวอวยพรให้คู่สมรสทุกคู่ ที่มาร่วมจดทะเบียนในวันนี้มีความสุขและมีความรักที่ยืนยาวเหมือนสะพานแห่งนี้
เนื่องด้วยนะครับรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองเรานะครับมีการแก้ไขกฎหมายครับให้มีการสมรสเท่าเทียมสมรสเท่าเทียมหมายความว่าทุกเพศนะครับสามารถจดทะเบียนสมรสได้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยกฎหมายเราให้ได้เฉพาะ คู่สมรสที่เป็นชายหญิงนะครับตอนนี้ จุดมุ่งหมายก็คือกฎหมายแก้ให้สามารถจดได้อย่างเท่าเทียมซึ่งในวันนี้ครับที่สำนักทะเบียนอำเภอสังขละบุรีเราเนี่ยมีการจดเท่าเทียมอย่างแท้จริงหมายความว่าทุกเพศทุกวัยและกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ของเราก็มีโอกาสได้จดทะเบียนสมรสในวันนี้ด้วยครับ ซึ่งในการ จัดให้มีการจดทะเบียนที่สะพานมอญในวันนี้เรามีจุดมุ่งหมายหนึ่งก็คือให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้จดทะเบียนสมรสอย่างเท่าเทียมกันสองเป็นการให้ บุคคลภายนอกหน่วยงานราชการหรือว่าแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนทั่วไปได้มีความรู้จักเกี่ยวกับอำเภอสังขละบุรีและก็สะพานมอญของเรามากยิ่งขึ้นครับ คงจะเป็นเรื่องของบรรยากาศแล้วก็ความหมายของสถานที่นะครับ ผมใช้ คอนเซปต์ในงานนี้ว่าเป็นการบอกรักที่สะพานมอญครั้งที่หนึ่งซึ่งมันก็คงจะมีครั้งที่สองที่สามต่อไปสิ่งสำคัญก็คือตรงตรงนี้ครับ จุดตรงนี้เป็นจุดที่เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับเรามีนัยยะว่าอยากจะให้ทุกคู่ที่มีโอกาสได้มาจดทะเบียนสมรสที่นะครับมีความรักที่ยืนนานครับ
ขอบคุณภาพข่าวปรีชาไหลวาริน ข่าวภูมิภาคจังหวัดกาญจนบุรี มาตุภูมินิวออนไลน์สวัสดีครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ